G สามหกศูนย์ Streamline โคตรสูงอ่ะ ของอากาศอยู่ข้างหลังด้วย โอ้นี่หัว G นั่นเนี่ย ช่วงล่างแหนบเพลาเดียวครับ สวย แหนบเพลาเดียว อืม สวยงามจริงๆโหแดงทั้งคันเลย โหปลายท่อสีทองด้วยนะครับ งามมาก เนี่ยทรงเนี้ยผมชอบนะ เป็นหัวจีอ่ะ สวย เนี่ย streamline แก้มเขาสวยมากเลย อ่าถ้าเป็น New Series จะมีเออมันจะมีหู เนี่ยไฟหน้าเขาสวยมาก G สามหก งามมาก โอ้มีกล้องที่ที่กระจกด้วยนะครับ โอ้มีกล้องหลังให้ดูด้วย ข้างใน เป็นที่นอนสองชั้นด้วยนะครับ ที่นอนสองชั้น โอ้โห ใหญ่มากอ่ะ ตัว G นี่นะครับ G สามหกศูนย์ L A หกสอง M S Z นะครับ Product in Thailand โอ้ ของแรนี่วะเนี่ย บันไดสามขั้นนะครับ Gear of the Cruise Cruise เดี๋ยวอ๊บ อ๋อ ไม่มี retard เป็นสเปคทั่วอ๋อ ธรรมดานี่เองครับ สเปคทั่วไป แต่ว่าเป็นหัว G นะฮะ ชอบที่นอนสองชั้นสวยนะครับ ข้างในกว้างครับ กว้างมาก มีที่วางของอะไรต่างๆ สวย เดี๋ยวดูภายในหน่อยสิ อืม สวิตช์ยกล้อนะครับ ไฟตัดหมอกข้างล่าง งามงาม อันนี้มันเขาไม่ได้ขายนะฮะ อันนี้เขารถเขามาเช็คนะ ผมเห็นแล้วอดไม่ได้ ใจรักเลยอยากถ่ายเก็บไว้ครับ โอ้ยมือสั่นเลยอะนานๆทีได้เห็น G สามหก นะฮะ ส่วนใหญ่ก็เห็นจะ G สี่หนึ่งศูนย์ อืม อ๋อ มีสายไฟไฟสองแป้นด้วย แล้วก็สายลม อ่า สายไฟ เป็นกออากาศเขาสวยนะ อืม โอ้ งามจริงๆ หัว G นี่นะครับ หัว G ก็มี แอล อี ดี ตรงนี้นะ ถ้าเป็นหัว P ธรรมดารู้สึกมันจะไม่เหมือน ไม่ไม่เหมือนหัว P อ่ากล้องกล้องไม่โฟกัสโทษทีนี่ไง อ๋อ มี แอล อี ดี นะครับ อ๋อ ขอบไฟเลี้ยวมี แอล อี ดี ด้วย โอเค ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ รถเขาสวยงามมาก โอเค ขอบคุณครับ